ค่ำคืนที่ผ่านมาเรียกกันว่าเสือดุจริงๆนะครับบาเยิร์นมิวนิกชนะโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปถึงสิบประตูต่อศูนย์นะครับโอ๊กแลนด์เนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยลางานมาไม่ได้นะครับครึ่งแรกก็ หกศูนย์ แล้วนะครับครึ่งหลังบวกไปสี่ประตู คู่สองก็เป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับออกนำแอตเลติโกมาดริดอยู่จบครึ่งแรกตอนนี้ที่เหลาอัดอยู่เนี่ยก็เรียกว่าสู้ไม่ได้แล้วนะครับแอตเลติโกมาดริดโอ้ตอบโต้ไม่ได้เลยปารีสเหนือกว่าเยอะนะครับนำก่อนแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ก็ลุ้นกันต่อครึ่งหลังนะครับ อีกคู่หนึ่งตีห้าก็ไม่น่าจะทันนะครับพาเมรัสกับปอโต้ไปแก้ตัวได้นะครับทางฝั่งของโบตาโฟโกเตะเก้าโมงตรงเนี่ยเดี๋ยวส่งบินให้อีกทีนึงนะครับกับซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับกำแพงเนี่ยหล่นลงมาเหลือแค่ปอปอเท่านั้นวันนี้มาตามกันต่ออีกสามคู่นะครับคู่แรกเชลซีครับวันนี้ต้องเจอกับทางด้านของเจ้าภาพอย่างลอสแองเจลิสนะครับเตะกันตีสองตรงทีมจากอาร์เจนตินานะครับก็เป็นทางด้านของโบคาจูเนียร์ครับวันนี้เจอกับทีมจากยุโรปอย่างเบนฟิก้านะครับตีห้าตรงแปดโมงตรงครับฟลาเมงโกเจอกับเอสเปรัสนะครับจากตูนิเซียก็โหวันนี้สนุกครับยิงกันมันแน่นอนครับเล่นกันในอเมริกาแบบนี้ entertain คนดูนะครับมาดูกันต่อครับทางฝั่งของสถิติกันบ้างครับเชลซีหลังจากที่ได้ตัวเล่นใหม่มานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเนโต้เลียมดีแลบแล้วก็ โอ้มากันเพียบเลยครับเกมรุกตัวเลือกเยอะมากนะครับทั้งโคพาเมอร์แล้วก็มาดูเอเก้เจ้าเก่านะครับลาเวียชัยเชนโต ซานโตสนะครับ เอนโซเฟอร์นันเดสก็ยังพร้อมลงสนามครับหมายมั่นปั้นมือครับโอ้เงินรางวัลเยอะมากครับสำหรับทางด้านของชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเชลซี สองสาม นัดหลังนะครับหลังจากคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาในนัดชิงเอาชนะเบติสไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งเกมในนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกเนี่ยบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าครับติดมาที่อันดับที่สี่ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับทาง ด้านของลอสแองเจลิสครับทีมอันดับที่ห้าของตารางเมเจอร์ลีกนะครับสหรัฐอเมริกานัดล่าสุดชนะทางด้านของ Sporting Kansas City ไปสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเล่นบอลถ้วยเจอคลับอเมริกานะครับเอาชนะได้ใน การต่อเวลาพิเศษนะครับสองประตูต่อหนึ่งไปเยือน Montreal Impact เสมอ สองสอง เยือน แอล เอ Galaxy นะครับเสมอสองประตูต่อสองผลงาน ในลีกเนี่ยก็ถือว่าดีครับอยู่อันดับห้าเชลซีมาในฐานะทีมจากยุโรปนะครับคัดมาในเพียบเลยนะครับกลุ่มนี้กลุ่มดีครับลอสแองเจลิสทางด้านของทูนิสนะครับเชลซีแล้วก็ฟลาเมงโกนะครับ ในกลุ่มดีก็ถือว่าเป็นทางฝั่งของเชลซีครับเป็นทีมวางอยู่แล้วครับลอสแองเจลิสก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมาวันนี้ถ้าเอาตัวรอดได้นะครับ ตัวผู้เล่นหลักๆเชลซีครับมากันเพียบครับตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางด้านของซานเชสนะครับ จอร์สเตเจนก็ยังมือสองอยู่นะครับคูคูเรย่าครับอาดาลาบิโอโยนะครับ เบเชโควิลนะครับซาชาโลบาเลสเจมกัสโตนะครับมากันเพียบเลยนะครับในแดนกลางมีทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเอสซูโก ซานโตสนะครับวิบบิลสลีฮอลนะครับลาเวียแล้วก็ชัยเซโดครับเกมรุกวันนี้ครับได้ลองของใหม่แน่นอนนะครับเนโต้เลียมดีแลบนะครับแล้วก็มีทางด้านของโคพาเมอร์มาดูเอเก้ก็ยังพร้อมลงสนามอยู่เจ้าเก่าอย่างนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ก็ยังมีการ rotation ได้อยู่นะครับกำแพงคู่นี้เป็นด้านของเชลซีครับเมตรครึ่งต่อเจ้าภาพแบบนี้เสียงเชียร์กระหึ่มเตะกันเร็วนะครับสภาพอากาศจะมีปัญหาหรือไม่เท่านั้นเองครับเตะกันกลางวันเลยนะครับเกือบเที่ยงนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าเชลซีเหนือกว่านะครับเมตรครึ่งแบบนี้ไม่น่ายากนะครับสามแต้มเต็มของเชลซีในนัดแรกแบบนี้ไปกับเชลซีครับที่เมตรครึ่งครับไปตอนที่คู่ที่สองครับโบคาจูเนียร์ครับวันนี้เจอกับเบนฟิก้านะครับตัวแทนจากอเมริกาใต้เจอกับตัวแทนจากยุโรปนะครับโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาในลีกเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสี่นัดหลังนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับอินดิเพนเดนเต้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับเล่นในบ้านก่อนหน้านั้นเจอกับลานุสนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปเยือนติเกเสมอศูนย์ อ่า หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยเก็บชัยชนะมาเยอะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะทีเดียววันนี้ เบนฟิก้าครับนัดล่าสุดเตะบอลถ้วยนะครับแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปนะครับในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีพลาดบอลถ้วยไปนะครับก่อนหน้านั้นเล่นบอลลีกเนี่ยเจอบราก้าเสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอสปอร์ติ้งลิสบอนในบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งเยือนเอสโตริลชนะได้ สองหนึ่ง ยิงได้ทุกนัดครับสำหรับทางด้านของเบนฟิก้านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ได้ติดสอยห้อยตามกิลเคเลสมาด้วยนะครับอ่าไม่ได้ติดสอยห้อยตามอย่างทางด้านของเกมรุกมาหลายตัวนะครับกิลเคเลสนี่อยู่ทางด้านของลิสบอนนะครับผิดทีมไปหน่อยนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม C ครับมีเบนฟิก้าบาเยิร์นมิวนิกโบคาจูเนียร์โอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับเบนฟิก้าก็น่าจะต้อง ขับเคี่ยวกับทางด้านของโบคาจูเนียร์นะครับเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับ กำแพงคู่นี้โบคาจูเนียร์เปิดมาเป็น รองนะครับเบนฟิก้าเปิดต่อที่ครึ่งเมตรนะครับกำแพงก็ถือว่าวัดใจเลยทีเดียวนะครับคู่นี้อาศัยความคุ้นชินในสภาพอากาศครับเหลาไปกับโบคาจูเนียร์ละกันนะครับที่ครึ่งเมตรครับจัดไปครับปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับฟลาเมงโก้ครับวันนี้เจอกับทางด้านของเอสเปรัสนะครับทูนิส คู่นี้เนี่ยสนุกแน่นอนนะครับฟลาเมงโก้เนี่ยจอมบุกอยู่แล้วนะครับผลงานนัดล่าสุดเอาชนะฟอร์ตาเลนซ่าไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ในดิวิชั่นหนึ่งของบราซิลนะครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะทางด้านของทาซิล่าไปได้ในบอลถ้วยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ผลงานของ เอสไปลาสบ้างนะครับจากตูนิเซียนะครับบอลถ้วยเนี่ยเอาชนะทางด้านของสตาติตูนิเซียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เยือนเบนกัวเตนนะครับชนะได้ สามศูนย์ ในลีกเนี่ยก็เรียกว่าเหนือชั้นอยู่แล้วนะครับสำหรับเอสเปลาสออกมาระดับโลกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตัวหลักๆก็เป็นทีมชาติตูนิเซียทั้งนั้นนะครับเล่นกันค่อนข้างที่จะเข้าขาด้วยนะครับกลุ่มนี้มีทางด้านของลอสแองเจลิสเชลซีนะครับกลุ่มเดียวกับเชลซีเลยนะครับเอสเปลาสแล้วก็ฟลาเมงโกนะครับ กำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของ ฟลาเมงโก้นะครับเปิดมาเมตรครึ่งก็ถือว่าแพงอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในฐานะเจ้าบ้านก็ตามครับตูนิเซียก็ในทวีป แอฟริกาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะย่อยๆนะครับเล่นดีเล่นเหนียว ยิงยากนะครับสำหรับ ทางด้านของแนวทางของเอสเปลาสนะครับวันนี้ฟลาเมงโก้เมตรครึ่งก็ยังมองว่าน่าจะผ่านได้นะครับ เล่นกันสภาพอากาศดีด้วยนะครับเย็นๆค่ำๆหน่อยนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาคู่นี้เราไปกับฟลาเมงโก้ครับจัดไปที่เมตรครึ่งครับ ครบจบเรียบร้อยวันนี้สามคู่นะครับเราจัดให้นะครับอีกหนึ่ง อีกหนึ่งดอกนี่ก็คือทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับพี่ท่านไหนอยากรับจันเด็ดจันชุดนะครับทักกันได้ครับวันนี้แชมร็อกโรเวอร์น่าจะปั้นได้นะครับเซนต์แพทริกไวกิงเกอร์เรยาวิกในไอร์แลนด์พรีเมียร์ก็น่าจะปั้นได้อยู่นะครับสามตัวนี้ก็น่าจัดนะครับสรุปกันอีกทีครับสามตัวในชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเชลซีลอสแองเจลิสไปเชลซีเกือบสองเมตรนะครับโบคาจูเนียร์กับเบนฟิก้าเป็นเบนฟิก้านะครับ เปิดกำแพงเหนือกว่าแต่เตะกันสภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับคู่นี้ขอไปกับทางด้านของโบคาจูเนียร์ละกันนะครับคุ้นชินกับสภาพอากาศมากกว่าครับจัดไปที่ครึ่งเมตรนะครับรองไปครับฟลาเมงโก้กับเอสเปราสนะครับคู่นี้เนี่ยใจอยากไปเอสเปราสเหมือนกันนะครับดูการเล่นแล้วเน้นเหนียวนะครับแต่มาเจอทีมเก่าๆความคล่องตัวนักเตะสูงแล้วก็เทคนิคของนักเตะสูงๆอย่างฟลาเมงโก้เนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับฟลาเมงโก้ครับที่เมตรครึ่งครับครบจบเรียบร้อยวันนี้จัดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เราเน้นให้ครับพี่ท่านไหนอยากรับตัวเน้นทักกันได้ที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ